สวัสดีค่ะหนูจะมาช่วยพ่อแม่ล้างจาน
หนูช่วยหรือหนูเล่น
ช่วย
หืม ช่วยหรือเล่น
ช่วย
เพราะว่าเล่นมากกว่านะ
ไม่ เราจะยอมหนูไม่ยอม
หนูล้างน้ำเปล่าดีกว่าไหม
ไม่เอายอม
หืม มาหนูล้างน้ำเปล่ามา ใครโทรศัพท์มาวางไว้นี่นี่
ไม่รู้
สับตอนมาเนี่ยอย่าวางไว้ทั่วสิ
เดี๋ยวหาย
หนูล้างน้ำเปล่าอ่ะเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวพ่อล้างไม่เอาไม่เอาเปื้อนเปื้อน
มา ไม่ยอม
ไม่ยอมจะโดนตี หนู เอา
ป๊ากินเอา
โอ้ยไม่ล้างแก้วแก้วเอาไว้ให้เดี๋ยวยายมาล้าง
มา
เดี๋ยวแม่มาล้างล้างแต่จานค่ะ สกอตไบรท์ไม่ค่อยดีเลย มา นี่ พ่อจะบอกก่อน ไม่ล้างแก้วไม่ล้างแก้ว เดี๋ยวพ่อล้างอันนี้ก่อน หนูเอาฟองน้ำนะเดี๋ยวล้างฟองน้ำก่อน อย่างนี้ค่ะ มือนี้จับมือนี้จับหนูก็เอาฟองน้ำล้างอย่างนี้นะคะ
ค่ะหนู
ล้างข้างหลังด้วยล้างข้างหลังด้วย
เยอะค่ะ
เสร็จแล้วหนูก็เอาวางคว่ำไว้ตรงข้างบนนะคะ
ค่ะค่ะไม่รู้
ล้างให้สะอาดนะคะ
ไม่รู้ค่ะป๊าป๊า
รู้เหรอคะ
ค่ะ
มันจะเปียกไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ล้างเสร็จแล้วหนูก็อาบน้ำเลยนะคะ โอเคไหม
นี่ลุงนะคะพ่อแม่ล้างเสร็จแล้ว
เออล้างเสร็จแล้ว
ลุงแดง
ล้างเลยล้างเลย
ลุงแดง
อะไร
ก็ วันนี้ อะไรวะ ลุงนี่จะมีกล้องอยู่ทางนู้นน้องตัง
ไหน <laughs>
ตาบอดเหรอ
ล้างให้สะอาดค่ะล้างให้สะอาดเลยล้างข้างหลังด้วย เก่งมากเลยเอามือลูบๆหน่อยเอามือลูบๆหน่อย โอเค โอเคค่ะแค่นั้นละ
ไม่
แล้วก็คว่ำค่ะเอาไปคว่ำค่ะ เก่งมากเลย โตขึ้นหนูต้องล้างทุกวันรู้ไหม
โอ้
เอาฟองน้ำลูบๆด้วยค่ะฟองน้ำลูบๆด้วย เก่งเก่งเก่ง เก่งจังเลยนี่ลูกแม่เอนี่
ยาคุณแห่งการ
ล้างฟองน้ำออกให้หมดเลย
มหาพยาคุณแห่งการเมือง
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอามาใหม่เอามาเห็นไหมมันมีฟองน้ำเอามาล้างใหม่ เห็นไหมมันมีฟองอยู่มันมีฟองล้างฟองออกให้หมดค่ะ ล้างฟองออกให้หมด โอเคเอาน้ำล้างฟองน้ำไม่ต้องลูบแล้วก็ได้ค่ะเอาฟองน้ำวางไว้
โอเคไหมครับสวัสดีครับ
ใช้มือ
นี่เราจะมาทำปิกนิก
ใช่
กัน ทำปิกนิก
ตอนเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก
ทำปิกนิกการล้างจานนะครับ
เก่งเอาคว่ำสิคะ
ใช่นั่งเหรอ โอ้ ต่างนี้ยังปิดได้แล้ว
ตอนอย่ามาวน อย่ามาวนเขาตั้งใจล้างจานอยู่
ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะล้างให้สะอาดนะคะ เก่งมากเลยอย่าให้มีฟองติดไปนะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าบีบีไม่อยากเล่นเกมแบบนั้นบีบีพูดว่าไม่อยากล้างจานกับป๊าป๊าจังหลังบีบีจะช่วยป๊าป๊าค่ะ
ค่ะ
พูดโคตรไว
โอ้ยโอ้ยอย่าสาดน้ำใส่กัน มันจะแสบมันจะแสบ น้ำนี่มันเป็นน้ำล้างจานถ้าสาดใส่กันมันจะทำให้แสบนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็เอาไปคว่ำค่ะ พ่อจะล้างหมดแล้วนะ ล้างจะหมดแล้วนะ
ล้างแข่งพ่อเร็วเร็วเร็วน้องฟังเร็ว
เอาพี่ตอนเชียร์ใช่ไหมนั่น พี่ตอนเชียร์น้องตังสู้สู้
แต่งงาน
ล้างสะอาดแล้วก็ไปคว่ำค่ะ
ไม่เคยสะอาดแล้ว
เก่งมากเลย ล้างเสร็จแล้วหนูต้องอาบน้ำนะคะ
มันเป็นคนเก่งค่ะ
หนูเป็นคนเก่ง เก่งมากไหม
เอาไป เอาหน่อยเอาหน่อยได้ไหม
ล้างจานให้เสร็จก่อนล้างถ้วยให้เสร็จก่อนแล้วค่อยล้างช้อนทีหลังค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ในนี้แหละก่อนหนูล้างจานล้างถ้วยให้หมดก่อน พ่อช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ล้างไป รีบล้างค่ะมันเปลืองน้ำค่ะน้ำไหลทิ้งหมดเลย โอ้เก่งมากเลย
กินหน่อย ของตังเยอะมากเลย เอ้ย เยอะไหม เยอะไหม
น้ำพุน้ำพุน้ำพุน้ำ
วาย จะเล่นน้ำติดได้แล้วเฮ้ย
น้ำพุน้ำพุน้ำ
ล้างรีบล้างเร็ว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 
โอ้ย
นั่นยายมองนั่นเร็วเร็ว นู่นนู่น
ทำ
เร็วรีบล้างแล้ว
ไหน
นู่นไง ยายไปออกกำลังกายอยู่
ฉันไม่เคยเสื่อม
เอารีบล้างเร็ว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 เดี๋ยวจะได้อาบน้ำเร็ว
น้ำกินได้ไหม น้ำกินได้ไหม
พี่ตอนไป จะอาบน้ำไหม
ไปเล่นก่อน
หืมเป็นที่ไหน
เล่นกับเทียน
โอ้ น้องตังต้องอาบแล้วน้องตังเปียกหมดแล้วไหนถอยถอยถอยสิ เอาช้อนมาสิ
ฉันกินข้าวนะน่ะ
นู่นยายบอกว่าน้องตังเล่นน้ำเล่นน้ำน้องตังล้างจานหรือเล่นน้ำ
ล้างจาน
<laughs>
ล้างหมดนี่เลยเอาไป หมดนี้
ล้างจาน
อ้าว
ล้างสะอาดหรือยัง
ใช่แล้ว
เอามานี่สิ มามันสูงเดี๋ยวพ่อเก็บให้มา
ไม่ป๊าป๊าอุ้ม
ช้อน มันสูงไง
ไม่
โอ้ยเดี๋ยวล้างใหม่ก่อนล้างให้สะอาดก่อนล้างให้สะอาดก่อน
ป๊าป๊าอุ้ม ป๊าป๊าอุ้มได้ไหม
ต้องอุ้มเหรอต้องเก็บเองเหรอ
ใช่
เอ้าเสียบไป เสียบ โอ้ เอาเสียบ เสียบทีละอัน เดี๋ยว
ลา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 
เอาพ่อปิดน้ำก่อนน้ำไหลทิ้ง โอ้ โหเก่งมากเลย
ว้าวกัดเด็ก
หลานยายตุ้งติ่งเก่งมากเลย
ตึงตึงตึง
<laughs> เอ้า
เย้
ทีนี้ไปเตรียมตัวอาบน้ำเอาน้ำใส่กระมังไป ไปอาบน้ำไป หนูล้างจานเสร็จแล้วไปอาบน้ำค่ะไปเอากระมังมาไป
เท นะ
เปิดน้ำใส่กระมังเองนะ
แต่ตังมันดื้อ
จ้า
ที่สุด ทั้งวัน
โอ้ย เออตรงนั้นแหละ
ทำอย่างนี้เหรอ
ตอนอย่าเหยียบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยขอ อยากออก ตักกระมังนี้ได้ไหม
หืม
ขออาบน้ำได้ไหม
อ้าวนั้นเมื่อกี้บอกว่าจะไปเล่นก่อนไง
ร้อน อ้าวก็ร้อนน่ะ ร้อนจะตายอ่ะอยากเล่นน้ำต้องมาอาบน้ำแทน
เอาล้างกระมังก่อนอ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดีบ้า เอาเสื้อไว้ไหนอ่ะ เอาเสื้อไว้ไหนอ่ะ
เอาไว้ในตะกร้า เอาถือก่อนถือก่อน
ตะกร้าไหนอ่ะ ตะกร้าสีชมพูนี่หรอ
เอาถือก่อนเดี๋ยวป๊าไปปิดกล้องก่อน
Let it go, let it go.